สวัสดีค่ะกับรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะ วันนี้นะคะเรามาที่โรงเรียนขยายโอกาส ชื่อโรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวนิชสังกัดสพปราชบุรีเขตหนึ่งค่ะ ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าโรงเรียนขยายโอกาสแห่งนี้จะเต็มไปด้วยวิทยาการที่ถือว่าทันสมัย มีเรื่องของหุ่นยนต์ coding แล้วยังมีสิ่งที่เป็น Metaverse ด้วยนะคะ มีการันตีด้วยรางวัลระดับชาติ สิ่งที่สำคัญอีกนะคะ ยังไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเข้าถึงนักเรียน แต่ยังมีเรื่องของดนตรี มีวงโยธวาทิต ซึ่งขณะนี้กำลังไปแข่งระดับชาติเช่นกันนะคะ ได้ฟังจากคุณครูแล้วนะคะ ยังมีการสวดมนต์มีทำนองสรพัญญะนะคะ สิ่งที่เราเห็นเลยคือความตั้งใจของคุณครู ความตั้งใจของผอ.โรงเรียน และความขยันของสพป.ราชบุรีเขตหนึ่งค่ะ สิ่งที่น่าสนใจโรงเรียนนี้เด็กมีความสุข ติดแฮชแท็กได้เลยค่ะ เรียนดีมีความสุขที่นี่ค่ะ เชิญไปชมค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะตอนนี้เราอยู่กับท่านผอ.พิษณุโชติสิริคุณวัฒน์นะคะ ท่านผอ.โรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.คะเราทราบมาว่าโรงเรียนนี้เรามีเขาเรียกว่าโครงการแล้วก็รางวัลต่างๆมากมายเลยคราวนี้อยากให้ท่านผอ.ค่ะพูดถึงโครงการหรือว่าผลงานที่โดดเด่นของโรงเรียนนี้ให้เราฟังหน่อยค่ะ
โครงการที่โดดเด่นของเราก็จะมีโครงการในเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การคำนวณก็คือในเรื่องของหุ่นยนต์ ในเรื่องของ บอร์ดเกมนะครับ ในเรื่องของจิ๊กซอว์โมเดลนะครับ ในส่วนของหุ่นยนต์เนี่ยเราเคยเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับไปแข่งที่ประเทศจีนณกรุงปักกิ่งนะครับได้รางวัลที่สามมา ในส่วนของรางวัลล่าสุดที่เราได้มาก็คือมวยไทยครับก็เป็นในระดับ ประเทศไทยได้แชมป์ประเทศไทยมา แล้วก็ในส่วนของสวดมนต์สรพัญญะก็ได้รางวัลจากกรมสมเด็จพระเทพนะครับแล้วในส่วนของคุณครูนะครับก็เราก็ได้รางวัลเมตาเวิร์ดมาซึ่งคุณครูเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ในวิชากลุ่มสาระคณิตศาสตร์ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยหนึ่งเดียวที่ได้รางวัลตัวนี้มาซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงทรงฤทธิ์ครับ
อืม ค่ะซึ่งถือได้ว่าที่บอกค่ะว่า Metaverse เนี่ยที่ได้รางวัลมานะคะส่วนใหญ่แล้วผู้ที่แข่งขันร่วมกันจะเป็นแบบสพมหมดเลยใช่ไหมนะคะก็จะเป็นของที่นี่แหละค่ะที่เป็นสังกัดของสพปราชบุรีที่รับรางวัลนี้ด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะคุณครูคะก็คือของวงโยธวาทิตนะตอนนี้เป็นไงบ้างคะวงโยของเรา
ครับวงโยธวาทิตของเราเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งไปรับได้รับรางวัลการแข่งขัน วงโยธวาทิตชิงแชมป์ประเทศไทยมาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็เดินทางไปแข่งขันในระดับชิงแชมป์โลกที่จังหวัดศรีสะเกษต่อไปครับ
ค่ะ ก็ผลการแข่งขันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณครูกันบ้างดีกว่านะคะ กับคุณครูสมชัยกระต่ายทองนะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆค่ะ ได้มีการเรียนรู้เรื่องหุ่นยนต์ค่ะ คุณครูคะถามนิดนึงว่าจากกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนด้วยหุ่นยนต์นะคะ เรามีวิธีการกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วพอพอเด็กนักเรียนเข้ามาเนี่ยครับก็จะต้องศึกษาเด็กนักเรียนก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานแล้วก็ด้านความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แวดวงของเด็กเพื่อที่จะได้ดีไซน์การการการจัดการเรียนการสอนที่เฉพาะทางกับตัวเขาครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ฉะนั้นเวลาที่เขาจะพัฒนาตัวเองเนี่ยที่อยู่ในลักษณะของสังคมขยายโอกาสครับบางทีอาจจะมาจากโรงเรียนต่างๆรอบนอกที่พื้นฐานอาจจะไม่ได้ไม่ได้เสมอหรือเท่ากันหมดเราก็ต้องเกลี่ยเกลี่ยใหม่ศึกษานักเรียนใหืม่แล้วก็มีเวลาที่จะพัฒนานักเรียนเนี่ยในในในห้วงที่อยู่กับเราเนี่ยประมาณสามปีนะครับเราจะต้องทำทำจุดส่วนนั้นให้ดีที่สุดฉะนั้นตรงตรงส่วนกลางของการออกแบบเนี่ยมีความสำคัญนะครับแล้วก็เราจะส่งเสริมเด็กอย่างไรได้บ้างยกอย่างเช่นในในลักษณะของห้องห้องเรียนของเรียนวัดเขาวังนะครับจะมีส่วนของลักษณะ
ค่ะ อ ม อืมค่ะ
concept ก็คล้ายๆกับ Resource Center กับ Co-work Space ก็คือมีพื้นที่ให้เด็กทำงานสามารถมา
อ
มาร่วมกันแล้วก็มาเขียนบอร์ด
ืม
step งานร่วมกันมีพื้นที่สำหรับหยิบอุปกรณ์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือเบาหรือเครื่องมือหนักเครื่องมือหนักนี่คุณครูจะดูแลใกล้ชิดใช่ครับ
อ๋อ แน่นเลย ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนของพื้นที่ทำงานพวกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับครับผมแล้วก็มามามาทำงานร่วมกัน ลักษณะว่าบางทีเด็กอ่าบางคนนะครับพื้นพื้นฐานครอบครัวอาจจะไม่ไม่ได้มีอุปกรณ์พวกนี้หรือว่าผู้ปกครองไม่ได้สนับสนุนพอมีอุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะไม่ไม่เหลื่อมล้ำไม่ลักลั่นกันทุกคนจะมีเครื่องมือ
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วจะมีความสุขในในการเรียนครับแล้วพัฒนาตัวเองครับ
อ๋อค่ะเห็นไหมคะว่านั่นคือความสุขของการที่เด็กๆได้มาเรียนแล้วก็ลงมือทำนะคะกับอุปกรณ์ที่ทางเราก็มี support ให้กับเด็กๆด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยการจัดการเรียนการสอนแบบนี้มันมันสอดคล้องกับตัวชี้วัดใดบ้างอะคะ
ครับผม ครับผม ก็จะเป็นเรื่องของหลักๆนะครับก็คือเทคโนโลยี coding แล้วก็การออกแบบและเทคโนโลยีครับซึ่งจะใช้ทั้งทั้งของการเขียนโค้ดแล้วก็การการการออกแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือชิ้นงานอะไรต่างๆอาจจะมีการออกแบบผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะมีตัวตัวชี้วัดที่เด็กนักเรียนต้องเรียนนะครับในม
ค่ะ อ๋อ
หนึ่ง ม สอง ม สาม ซึ่งก็จะเป็น step ต่อยอดกันไปแล้วก็เวลาเด็กจะไปศึกษาต่อหรือไปเรียนต่อในในสาขาต่างๆทักษะต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นฐานในเด็กนักเรียนครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะท่านผู้ชมคะมาจนถึงจุดนี้เนี่ยเราก็จะเหมือนแบบมีอุปกรณ์ที่น่าสนใจที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะนั่นก็คือบอร์ดเกมค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยกันนะคะกับคุณครูสมพรชัยก่อเจริญพัฒนาชัยนะคะคุณครูคะคุณครูเป็นคุณครูสอนวิชาอะไรเอ่ย
ครับ วิชาสังคมศึกษาครับ
สังคมศึกษาเพราะนั้นเนี่ยบอร์ดเกมที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
ประยุกต์ใช้แบบไหนในวิชาที่คุณครูสอนนะคะ
มาบูรณาการครับใช้หลักการมามาใช้ในการสอนครับ อย่างเนี้ยมันวิชาที่อาจจะไม่เข้ากับสังคมตรงๆเพราะมันเป็นประวัติศาสตร์ที่มันแยกมาถูกต้องไหมครับ
อืม อ๋อค่ะ
ครับ ก็นี่มาใช้เรื่องของชุมนุมครับ มาบูรณาการกับในเรื่องของชุมนุม
อืม
ซึ่งของสมมติเอาเกมนี้ก็ได้ครับในเรื่องของการอยุธยาครับ
ค่ะ
ก็เป็นการเรียนสอนโดยการในเรื่องของ
ค่ะ
เด็กมารวมกัน แล้วก็มาเรื่องของแจกการ์ด
อืม
และอธิบายกติกาก่อน แล้วก็ประยุกต์ใช้ซึ่งในบอร์ดเกมนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของบอร์ดเกมเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างจะนานครับ เราประหยัดประยุกต์กฎกติกาให้มันดูสั้นขึ้น
ค่ะ
ครับ แล้วหลังจากเล่นเสร็จแล้วปุ๊บเรามาถอดบทเรียนครับว่าเราได้อะไรบ้าง
อ๋อโอ้เนี่ยน่าสนใจ
มีการถอดก่อนครับ ต้องถอดก่อนครับ ถอดบทเรียนแล้วได้อะไรบ้างครับ
ค่ะ
แล้วมาพูดคุยกันครับ
อืมก็คือเด็กๆก็จะมีปฏิสัมพันธ์กันใน
ครับ ใช่ครับ
ในในขณะที่เราเรียนกับกิจกรรมต่างๆแต่นี้น่าสนใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าจะเป็นบอร์ดเกมที่เกี่ยวกับ ในยุคสมัยต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์นะคะเพราะถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เขาเรียกว่ารณรงค์แล้วก็ส่งเสริมนะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์มากขึ้นแล้วก็ที่เล่นอยู่ตรงหน้านี้ค่ะน้องๆเขากำลังเล่นบอร์ดเกมชนิดหนึ่งที่จะต้องมีการวางแผนเรื่องการเงิน
ครับ อ่าการเงินครับ
ใช่ไหมคะคราวนี้คุณครูถามนิดนึงว่า
ครับ
สำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยเราสามารถนำไปต่อยอดอะไรยังไงได้บ้างอะคะ
ในเรื่องของการต่อยอดคือเด็กหนึ่งในเรื่องของการสอนเนี่ยเราใช้ในห้องเรียนถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ห้องเรียนปุ๊บเด็กมีความชอบเฮ้ยอยากอยากเล่นมาเล่นในช่วงของพักกลางวันช่วงของเลิกเรียนหลังเลิกเรียนครับ
อา ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการเรื่องของมีการแข่งขันและการแข่งขันต่างๆมา เรามีการคัดเด็กครับคัดเด็กว่าคนที่ชอบมาคัดในเรื่องของการแข่งขัน
อ๋อ
หลังจากนั้นก็มาฝึกซ้อมในช่วงของเย็นเที่ยง
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะแล้วก็
ให้เป็นประโยชน์ใช่ครับและเรื่องลดของการใช้มือถือลงอย่างชัดเจนครับ
อ๋อเห็นไหมคะเรื่องดีมากๆเลยเพราะว่าลดการใช้มือถือเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้มาจับอุปกรณ์ใช่ไหมคะอุปกรณ์ที่เป็นสื่อการเรียน
ใช่ครับ เป็นแบบ Active ครับ Active Learning มีการใช้เข้าไปเริ่มกิจกรรมมันเลยครับ
อานี่แหละค่ะน่าสนใจมากๆกิจกรรมกิจกรรม Active Learning ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยออกห่างจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นสื่อโซเชียล
ใช่ครับ
ช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมกับเพื่อนๆได้เพราะว่าเกมเนี่ยเล่นคนเดียวไม่ได้ถูกไหมคะก็ต้องเล่นกันหลายๆคนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับ การที่ไปแข่งเราจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยครับ
ค่ะ อาเปิดสังคมอืมเปิดสังคมนั่นเองนะคะแล้วคราวนี้คุณครูจะนำสื่อเหล่านี้ไปต่อยอดในการจัดการเรียนการสอนของเรายังไงได้บ้างคะ
คมคมใช่ครับ ในเรื่องของตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นำไปต่อยอดในเรื่องของการสอนรวมถึงการออกแบบเกมใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ
เพราะตอนนี้บอร์ดเกมเราสามารถที่นำมาใช้ในทุกๆวิชาได้ครับ ทุกกลุ่มสาระได้เลยื
อ ม
นะครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่วิชาเดียวแต่นำไปประยุกต์ใช้ในทุกๆวิชานั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาจนถึงมุมนี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือโครงการปลอดศูนย์รมสนะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขยายขยายโอกาส แล้วก็มีนักเรียนที่เป็นชั้นมัธยมด้วย วันนี้เราอยู่กับคุณครูสุภักดิ์พิรมแก้วนะคะ คุณครูคะ ถามนิดนึงว่าในส่วนของการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดศูนย์รมสค่ะ เรามีวิธีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงนะคะโรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวรรณิชเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าโครงการปลอดศูนย์รมสอย่างเต็มรูปแบบนะคะ แต่เราก็มีวิธีการที่เราจะแก้ปัญหานักเรียนที่ติดศูนย์รมส
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ที่ที่ดีนะคะก็คือการใช้วิธีการสามปรับเราเรียกเราเรียกว่านโยบายสามปรับ
ค่ะ สามปรับปรับแรกปรับอะไรคะ
ค่ะ ปรับเขา
ปรับเขา
เขาในที่นี้คือนักเรียนของเราค่ะ
อ๋อ ปรับตัวนักเรียน
ก็คือนักเรียนของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะติดศูนย์แล้วก็มศนะคะ ด้วยเหตุผลก็คือนักเรียนขาดวินัย แล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบบางทีติดโทรศัพท์เล่นโซเชียล
อ๋อ อืม
จนไม่นอนตอนเช้าไม่อยากมาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ เข้ามาช่วย
ค่ะ
ในการแก้ไขปัญหานี้นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เราก็จะมีประวัตินักเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
เราจะมีประวัตินักเรียนเพื่อที่จะดูสภาพครอบครัวว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ใช้กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ การประชุมผู้ปกครองให้ผู้ปกครองมาในภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มีกิจกรรม
ค่ะ
classroom meeting
อืม
ผู้ปกครองกับครูจะได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาของนักเรียนในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
ค่ะ
ผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
โดยมีคุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชานะคะ
ค่ะ
ที่จะเป็นผู้กำกับติดตาม แล้วก็ฝ่ายบริหารนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ปรับที่สอง
ปรับที่สองค่ะ
ปรับที่สองนะคะ คือปรับเรา
ปรับเราปรับยังไงคะคุณครูคะ
เราในที่นี้ก็คือคุณครูนะคะ
ค่ะ
ก็คือใช้ในเรื่องของการวัดผลประเมินผล ซึ่งตอนนี้นะคะ สพฐ.ก็มีเรื่องของการวัดผลประเมินผลในระหว่างทาง
ค่ะ
แล้วก็ปลายทางใช่ไหมคะ ก็คุณครูก็ต้องศึกษาแนวทางการวัดผลประเมินผล
อืม
แล้วก็นำตัวชี้วัดระหว่างทางมาเพื่อพัฒนานะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะเกิดความชำนาญนะคะ
ค่ะ
ได้ได้ฝึกฝนแล้วก็สามารถที่จะตัดสินผลโดยใช้ตัวชี้วัดปลายทางได้นะคะก็คือนักเรียนก็จะมีความกดดันน้อยลงใช่ไหมคะ
อืมค่ะ อ๋อ <chuckles> ลดความกดดันเด็กด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ปรับที่สาม
ปรับที่สามค่ะ
ปรับที่สามก็คือปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนนะคะคุณครูก็นำ
อืม
Active Learning นะคะเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไม่เน้นที่เรื่องข้อสอบอย่างเดียวนะคะ มีการลงมือปฏิบัติให้ภาระงานใช้
ค่ะ
แฟ้มสะสมผลงานนะคะ แล้วก็การสัมภาษณ์การสอบถามอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นคือ สาม ปรับนะคะ การที่จะทำให้นักเรียนของเรียนนี้เนี่ยปลอดศูนย์รอและมสนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีการต่อยอดนะคะ อย่างเช่น
ค่ะ
เอ่อ อย่างที่ทราบว่าโรงเรียนเราก็ใช้ เอ่อ การวัดแววออนไลน์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กับ กับนักเรียน
อืม
แล้วทำให้เราทราบว่านักเรียนเนี่ยมีความสามารถในด้านใดนะคะ มีความถนัดความสนใจในด้านใด แล้วเราก็จะ เอ่อ ไปต่อยอดเขาพัฒนาเขาตามความถนัดความสนใจอันนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ น่าสนใจมากๆนะคะ กับกระบวนการนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการเรียนการสอนที่นี่ Active Learning นะคะ สิ่งที่โรงเรียนนี้นะคะจัดทุกอย่างมาจากแบบวัดแวว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พหุปัญญานำไปสู่กิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเหล่านี้ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เป็นเอ่อเรื่องของการเกษตรที่นำไปใช้ในการทำให้เกิดปั๊มน้ำต่างๆ คุณครูคณิตศาสตร์ยัง เรียกได้ว่าคุณครูคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะ จากที่ไม่ได้รู้คอมพิวเตอร์ ยังไปเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบ นั่นก็คือใช้ Metaverse นะคะ มาช่วยในการเรียนการสอนและจะขยายผลค่ะนะคะ แล้วก็คุณครูสอนสังคมนะคะ ประวัติศาสตร์ใช้บอร์ดเกม นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ มีมวยด้วยนะคะที่นี่ เรียกได้ว่าพหุปัญญาของแท้ลงสู่การปฏิบัติ Active Learning เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข และเด็กคิดวิเคราะห์ตอบคำถามได้หมดทุกอย่าง ที่นี่โรงเรียนวัดเขาวังแสง ช่วงสุวนิช สพป.ราชบุรีเขตหนึ่ง เทปหน้าไปตามชมโรงเรียนอื่นค่ะ